วันนี้เราจะมากินคลีนกันนะคะ คลีนของเราก็คือวันนี้จะเป็นสลัดโร
ส ลัดโลกับสลัด
กับสลัดผัก <laughs> ใช่ใช่
I have these lucid dreams where I can't move a thing.
สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง August Story Channel วันนี้เราจะมาทำอะไรคะลูก
สวัสดีครับมาพบกับช่องออกัสสตอรี่ กินสลัด
วันนี้เราจะมากินคลีนกันนะคะ คลีนของเราก็คือวันนี้จะเป็นสลัดโร
ส ลัดโล
กับสลัดผัก <laughs> ใช่ใช่
หนูไม่เคยกินสลัดผักหนูเคยกินแต่สลัดโล
เดี๋ ยวเราไปแกะสลัดกันเลยนะคะ
แกเลยหนูกินสลัดโลก่อน
เดี๋ยวแม่จะให้ดู เดี๋ยวเรามาดูสลัดโรกันก่อนนะคะ ว่าสลัดโรเนี่ยเขาทำแบบไหนนะคะ
เพราะมันอยู่ข้างล่างพ่อไหม หลา
นี่
นี่แกะเลย
เอาเดี๋ยวจะให้ดู
ว้าว
นี่นะคะ น้ำจิ้มก็จะเป็นอย่างนี้ น้ำจิ้มจะเป็นซีฟู้ดหน่อย
สุดเด่น สุด
สุด
เด่น
นี่นะคะ น่ากินมาก
สุดๆเลย
เดี๋ยวนะคะ นี่ก็จะเป็น พอดีคำใหญ่ๆ ผักเขาสดมากเลยนะคะ นี่เห็นนะคะ ผักสดมาก
เป็นผักสลัดถ้าผักสลัดมันเป็นสีชมพูชมพูผสมกับแดงแดง
ใช่นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ปูอัดใช่ไหมลูก นี่ค่ะปูอัดสลัดสดมากค่ะ
ใส่ปูอัด ปกติหนูชอบกินปูอัดแล้วมันก็มี
อันนี้ก็คือสลัดโรนะคะ วิธีกินกินไงคะ
กินจับแล้วก็งัดเลยครับ
จับเยอะ
จับแล้วก็งัด เลยครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปจับแล้วก็ยัดเลยนะครับ <laughs> อุ้ย
ตัวนี้นะคุณผู้ชมนี่
ทำไงคะ เอาจิ้มน้ำจิ้มก่อนสิ <laughs> เอาใส่สิใส่น้ำจิ้มนี่ไง จุ่มไปค่ะ ใส่แล้วก็งับ
อืม
<laughs> วิธีกินสลัดโรให้อร่อยนะคะ ต้องกินแบบไหน กินแบบนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะสลัดผักกันนะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นี่นะคะ ผักก็สดมาก
ว้าว
เดี๋ยวมาดูสลัดผักกัน
แม่ทำไมบางสลัดผัก ทำไมสลัดผักเยอะมาก
โอ้ ผักก็สลัดผักไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นคือฟักทองค่ะลูก
มีไหนแอปเปิ้ลบ้าง
นี่น้ำสลัดจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะเทน้ำสลัดแล้วนะคะ
นี่แอปเปิ้ลครับ
ต้นบ้านหนูละเขาเรียก อะไรข้าวโพด
ไม่นี่ข้าวโพดอ่ะ
อย่าเล่นตลกสิลูก
หนูชอบกินตลกอ่ะ
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเข้าใจ หนูพูด นี่นะคะ ใส่น้ำสลัดเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวก็จะได้กินแล้ว
ดีหน้างาดำ
ดีหน้างาดำถูกต้อง
งาก็คือข้าวดำ
ไม่ใช่งาก็คืองา
งาช้างใช่ไหมแม่ งาช้างงาเขาทำงา
นี่นะคะ เต็มจานเลย ลองกินไหมลูก อร่อยไหม
มะนาว
เอาก็แอปเปิ้ลน่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ ว่ารสชาติอร่อยมากไหม นี่ผัก
ไม่พอ นี่
นี่คำโตๆ
น่ากินมากเลยนะคุณผู้ชม นี่
อร่อย อร่อย นี่นะคะคำโตนะคะ
อร่อยมาก
ถ้าเพื่อนๆอยากกินคลีนเหมือนเรานะคะ อย่าลืมไปทำกินนะคะ สลัดผักแล้วก็สลัดโรลใช่ไหมคะลูก
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือถ้าใครอยากกินนะคะ ไปสั่งกับพี่น้อยได้นะคะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ Facebook แกไว้ที่ใต้คอมเมนต์ของเรานะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ คลิปที่เราสองคนกินคลีนกันนะคะอย่าลืม
ใช่ครับ
อะไรคะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ